สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่เขาไม่เคยลบลืมคุณจากใจเขาได้เลย เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร เขาไม่เคยลบลืมคุณออกจากใจเขาได้เลย เป็นใคร เขาจะทำอย่างไรกับคุณเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ มีคนที่เขาไม่เคยลบลืมคุณออกจากใจเขาได้เลย เมารัก เขารักคุณมากนะตอนเนี้ยก็รัก อยู่กับใคร อยู่กับเพื่อนก็ไม่เหมือนอยู่กับคุณ รักคุณ หลงไหลหลงเสน่ห์คุณอยู่ในตอนนี้ รักแต่ยังหาทางออกไม่ได้น่ะ เมารัก ไปคนละทางแล้ว เลือกคนละทางแล้ว แต่เขายังรักคุณอยู่ คุณกับเขาไปคนละทาง หรือไม่เขาก็เป็นคนหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์ มีคนมาให้เลือกมากมายอ่ะ แต่เขาก็ไม่เคยลบลืมคุณอ่ะ ถึงไปคนละทาง ถึงมีคนมาให้เขาเลือกให้รักมากมาย เขารักคุณ เมารัก กตเวที รักด้วยความดีของคุณ คุณดีกับเขาเนี่ย กตเวที ดูแล ห่วงใย ช่วยเหลือ เขาอยากตอบแทนคุณ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ความดีของคุณ เขาจะทำอย่างไรอ่ะ คุณคือดวงใจของเขา เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ใครใครอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขอ่ะ คุณเป็นดวงใจของทุกคน คุณคือดวงใจของเขา เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะตอนนี้ แต่เขาเมารักเนี่ย ทำอะไรไม่ได้ ไม่เคยลบลืมคุณ คุณกับเขาแตกต่างกัน อยู่ไกลอยู่ห่าง แตกต่างที่เติมเต็ม เขาต้องการให้คุณเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดไปน่ะ แล้วเขาจะมาเติมเต็มคุณในสิ่งที่คุณขาดไป อยากสร้างครอบครัวกับคุณ จะตอบแทนคุณในความดีของคุณ คิดถึงคุณ รักหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ ถึงแม้จะไปคนละทางเลือกคนละทางแล้ว อยู่ไกลอยู่ห่าง เขาจะมาเติมเต็มชีวิตคุณ อยากให้คุณเติมเต็มชีวิตเขาแล้วเป็นอย่างไร มุมส่วนตัว คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา นี่คุณกับเขาก็แตกต่างกัน ชอบคนละแบบคนละอย่าง คนละสไตล์ อยู่คนละที่คนละมุม อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล ทำอย่างไรอะ คิดเรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ คนเก่า คนที่เนี่ยก็ย้ำซ้ำนะ คุณเลือก เลือกคนละทางแล้ว คนเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่า คนในอดีต แต่เขาไม่เคยลบลืมคุณ คิดถึงเรื่องราวดีๆที่คุณ เหมือนหยิบยื่นให้เขามีให้เขา คิดถึงคุณมาก แต่จับต้องไม่ได้ จากลา ไกลห่าง ทำอะไรไม่ได้ เหมือนเนี่ย ไกลกันห่างกันจากกันแล้ว แต่เขายังคิดถึงคุณไม่เคยลบลืมคุณ ตอนนี้เขาอยากสร้างครอบครัวไปกับคุณ แต่งงาน เขาต้องการที่จะแต่งงานกับคุณ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ เขารักคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขาเนี่ย เขาตั้งใจจะแต่งงานกับคุณ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น คุณคือดวงใจของเขา เขาอยากให้คุณมาเติมเต็ม ชีวิตเขา จองจำ ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่คิดยังถูกกีดขวางขวางกั้นอยู่นะตอนเนี้ย แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา ยังทำอะไรไม่ได้ ถูกกีดขวางขวางกั้น ถูกจองจำ แต่เขาอะต้องการที่จะมีคุณอยู่เคียงข้าง อยากแต่งงานกับคุณ เขากำลังคิด นะยังหาทางออกไม่ได้ แต่เขาไม่เคยลบลืมคุณออกจากใจเขาได้เลย เนี่ยพลังงานตัวเขา คุณกับเขาไกลห่างกันห่างกัน เลือกคนละทางไปคนละทางแล้ว แล้วเรามาดูว่า เขาเป็นอย่างไรนะตอนนี้ แล้วเขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณ เขาจะหาทางออกอย่างไรอะในอุปสรรคนี้ เนี่ยเขาเมารัก หลงไหลหลงเสน่ห์ ทำอะไรไม่ได้ ถูกกีดขวางขวางกัน แต่เขาอยากมาเติมเต็มชีวิตคุณให้คุณเติมเต็ม ชีวิตเขาแต่งงานกับคุณ ตัวเขาเอง เนี่ยมีแต่คำถาม รักลวง หาทางออกไม่ได้ เขาจะทำอย่างไร ฟ้าหลังฝน ชีวิตจะสดใสสวยงามเมื่อผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ เขาหวัง มีหวัง คุณกับเขาจะได้เป็นคู่กันอยู่ด้วยกัน อยากแต่งงานกับคุณ มันเติมเต็มชีวิตคุณ สิ่งที่คุณขาดไป เหมือนเขาถูกหลอกลวงนะ ตัวเขาเองเนี่ยรักลวง ถูกหลอกลวง ผิดหวัง คุณจริงใจกับเขา แล้วเขาเหมือนเขาว่าเขาจะไม่หลอกลวงคุณ เขาเหมือนหาเหตุผลอยู่ แต่เขามีหวัง ฟ้าหลังฝนชีวิตจะสดใสสวยงาม หลุดลอย คุณกับเขาไกลกันห่างกัน เขา เหมือนเขา จะเสียใจมากนะ ถ้าเขาไม่สามารถ เนี่ยรักษาคุณไว้ได้เนี่ย คุณกับเขาหลุดลอยไกลห่างไปจากกันแล้ว แต่เขาไม่เคยลบลืมคุณออกจากใจเขา แต่เพราะเขามีหวังฟ้าหลังฝน ว่าจะสวยงามมีทางออกได้ที่มีอุปสรรคปัญหา แต่ตอนเนี้ยก็ยังหาทางออกไม่ได้ แต่เขาก็มีหวัง เนี่ย คู่สร้างคู่สม เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะไกลจะห่าง ไม่ว่าจะนานเพียงไร ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ในที่สุดก็จะได้มาเป็นคู่กัน สรุป สับสนยังหาหาทางออกไม่ได้เนี่ย เนี่ยก็ถูกกีดขวางขวางกัน เขาจะแต่งงานกับคุณ คุณคือคู่ของเขา ย้ำซ้ำบุพเพสันนิวาส เป็นคู่กัน คุณคือคู่ของเขา เขาจะเหมือนหาทางออกให้ได้อะ เพราะว่าบุพเพสันนิวาสคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะ ก็จะเป็นคู่กัน ผูก ผูกพันอะ เป็นคู่กัน ไม่ไปจากกัน นะ เขาไม่เคยลบลืมคุณออกจากหัวใจเขา ถึงแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้จะใช้เวลานานไกลห่าง มีอุปสรรคขวากหนามมากมายอะ แล้วแต่ละคนละท่านที่เกิดขึ้นอะ หัวใจเขายังมีคุณอยู่ และเขาหวังว่าจะมีทางออกได้ จะสมหวัง แล้วเรามาดูว่า ความรักของ ของเขาเป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรกับ สถานการณ์นี้ แต่เขาไม่ยอมแพ้นะ ถึงแม้เขาไม่มีทาง ทางออกได้นะ ตอนเนี้ย เพราะรักคุณหลงไหลคุณหาทางออกยังไม่ได้ แล้วก็ย้ำซ้ำถูกกีดขวางขวางกั้นอ่ะ ถูกจองจำ แต่หัวใจเขามีแต่คุณ ตัวเขาเอง พระนางสุพรรณมัจฉา เขาว่าคุณคือคู่ของเขา ไม่ว่าจะนานเพียงไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขา เขาอะมีคุณเป็นคู่ก็จะกลับมาหาคุณ อยากให้คุณกลับมาหาเขา มาพูดมาคุย ดูแลคุณห่วงใยคุณ ทศกัณฐ์ออกรบแต่ทำอะไรไม่ได้ ต้องรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไขวู่วามบุ่มบ่ามไม่ได้ หรือเขาว่าด้วยตัวเขาเองอะ ดื้อรั้น ผิดพลาดด้วยตัวเขาเอง มีอุปสรรคเกิดขึ้น ยังวุ่นวายอะ อุปสรรคปัญหา แต่เขาพร้อมที่จะต่อสู้ ฝ่าฟันอุปสรรคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมขลาลามสูร เพราะเขาเน่ะ เพราะตัวเนี้ยเขาใช้ความรอบคอบ สมถะเรียบง่าย หัวใจเขายังมีคุณ เขารักคุณ เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน พระเทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญา ดูเขาเก่งนะ ในเรื่องงาน เรื่องเงิน ประสบผลสำเร็จ หรือเขามุ่งมั่นขยันเรื่องงาน แต่เรื่องความรักอะ ดูต้องใช้เวลาถึงจะประสบผลสำเร็จสมหวัง เขากำลังคิดเรียนรู้ศึกษาหาทางออก อยากพูดคุยติดต่อสื่อสารเดินทางมาหา เขาว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน เพราะไปเนี้ยเขากำลังคิดศึกษาหาทางออก หนุมานน่ะคิดถึงคิดคิดหาทางออกหาวิธีแก้ไข โดยที่ไม่ยอมแพ้พญาราชสีห์ เขาไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคขวางหนามมุ่งมั่นเอาชนะอุปสรรค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะแบบเริ่มเริ่มต้นชีวิตใหม่ เดินทางมาหาติดต่อสื่อสารมาหา มุ่งมั่นตั้งใจ แต่อยากเริ่มต้นใหม่ แต่เขานะตอนเนี้ยเหมือนเขามีพละกำลังกำลังกายกำลังใจนะที่แข็งแกร่งอดทน มุ่งมั่นก้าวไปข้างหน้า ชีวิตเขาหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไม่อยู่นิ่งเฉย พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ดูวุ่นวายมากในชีวิตเขา ทศกัณฐ์ออกรบอะ หลายๆเรื่องเข้ามา ความผิดหวังเสียใจ ความทุกข์ความมากมายหลายเรื่อง เขา เขายัง แล้วเขาก็หลงไหลหลงเสน่ห์คุณอะ เขาจะหาวิธีทางออกได้ แต่ณตอนนี้ยัง ได้แต่คิด แล้วก็เรียนรู้ศึกษาหาทางออก พร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม เมขลาลามาสูน่ะ แก้ไขเรื่องราวที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันเพื่อมั่นคงในอนาคต เขาจะเดินทางติดต่อสื่อสารมาหาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ด้วยความเก่งแกร่งไม่ยอมแพ้ นี่ก็ไม่ยอมแพ้ พญาราชสีห์อะ มุ่งมั่น เอาชนะอุปสรรค แล้วเขาเป็นคนที่เลือกความรักแบบพิถีพิถันเพื่อตอกย้ำความมั่นใจมั่นคงในอนาคต เขาไม่เคยลบลืมคุณ แต่เขายังทำอะไรไม่ได้ แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลขสี่ หมายเลขสามสิบ หมายเลขยี่สิบเจ็ด หมายเลขสิบเก้า หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า ซ้ำ หมายเลขเจ็ด หรือไม่ก็เกิดปีมะเมีย หรือไม่ก็เกิดราศีสิงห์ หรือเกิดเดือนสิงหาคม หรือไม่ก็เกิดปีวอก หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม เรามาดูความรักคุณเป็นอย่างไร เขามุ่งมั่นนะ คิดหาวิธี พร้อมที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆ เอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา พระพาย พระพาย ลม คุณก็วุ่นวายใจนะ คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก ไม่สามารถตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดได้ คุณคาดหวังกับความรักไว้สูง และสมบูรณ์แบบรอคอยอะ รอคอยคนที่ใช่ รอคอยความรักสมหวัง การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง เทพอังคาร คุณมีเป้าหมายในชีวิต ด้วยความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ของคุณน่ะ บรรลุเป้าหมายที่คุณคิดคุณวางแผนไว้ได้ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องรอบคอบ ค่อยคิดค่อยแก้ไข ใช้ความมานะพยายามความอดทนในเรื่องชีวิตเรื่องความรัก เพื่อความสุขความสำเร็จสมหวังพระกฤษณะเนี่ย เจริญเติบโต ก้าวไปข้างหน้า ตัวคุณเองจะได้เฉลิมฉลอง เทพธิดาพระจันทร์ ความสุขสมหวังดังที่คุณคิดคุณปรารถนาคุณต้องการเนี่ย ณ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเรื่องราวมากมายให้คุณคิดคุณแก้ไข หรือความรักต้องปรับตัวเข้าหากัน พระพายอ่ะ หรือมีเรื่องราว วุ่นวายเข้ามาหลายๆเรื่องให้คุณแก้ไข หรือด้วยใจคุณเองวุ่นวายใจอยู่ ภาระที่แบกรับ การตัดสินใจที่ไม่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาดได้ อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจฮะ พระรามแผงสอน เมื่อคุณคิดแต่คุณใช้เวลาให้แน่ใจให้มั่นใจกับเรื่องความรัก มีเป้าหมายในชีวิตน่ะ เหมือนคุณมีเป้าหมายในชีวิต คุณจะสมหวังดังที่คุณคิด แต่เป็นช่วงเวลาเนี่ย เพราะเบนี้ก็พูดถึงความสำเร็จสมหวัง คุณมีความรู้ความสามารถโดยความไม่ประมาทของคุณน่ะ เอาชนะอุปสรรคปัญหาบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางแผนไว้ แต่เรื่องความรักก็เหมือน ใช้เวลาในการคิดแก้ไข แล้วคุณก็มีความนิ่ง แล้ววุ่นวายใจ เพราะใบนี้พูดถึงความ ด้วยคุณตัดสินใจอะ หรือความรักนี้คุณใช้เวลาเรียนรู้ เรื่องความรักปรับความเข้าใจกัน ต้องปรับตัวปรับความเข้าใจกัน ปรับความคิดวิถีชีวิต เรียนรู้น่ะ เพราะใช้เวลาก่อน คุณรอให้แน่ใจให้มั่นใจ หรือคุณให้แน่ใจ ในเรื่องความรัก เพราะคุณจริงจังตั้งหวังจะสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีพระพิฆเนศทรงหนู เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวคุณเองเรื่องราวน่ะ ไปในทางที่ดีสำเร็จสมหวัง แบบรวดเร็ว หรือคุณเองอ่ะ เพราะตัวคุณเองคุณจะประสบผลสำเร็จสมหวังที่คิดที่วางแผนไว้ หรืออีกด้านหนึ่งบางคนบางท่านคุณอ่ะ รักใครแล้วทุ่มเทให้กับคนรัก มีความซื่อสัตย์จริงใจ แสดงเป็นความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เวลาดีก็ดีใจหาย เวลาร้ายคุณก็ร้ายสุดๆ พระพรหมฤาษี ที่สุดก็สมหวัง จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะใบนี้สมหวังสมปรารถนา เพราะใบนี้มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ใหญ่ผู้คนช่วยเหลือ แล้วตัวคุณเองก็มีความรู้ความสามารถแก้ไขปัญหาตัวคุณเองได้ และเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ ถึงแม้จะมีอุปสรรคขรุขระบ้าง ก็จะสมหวังดังที่คิด ชีวิตคุณว่าเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรัก อันนี้ดูเรื่องความรักเนี่ย เป้าหมายที่คิดที่วางแผนไว้ แล้วก็มีคนที่เขาไม่เคยลบลืมคุณออกจากใจเขาได้เลย คิดถึงคุณ แล้วก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเรื่องความรัก หรือคุณรอใครสักคนอยู่ หรือคุณใช้เวลาให้แน่ใจให้มั่นใจนะคุณจะสมหวัง จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะชีวิตคุณตัวคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวคุณ หรือนำเรื่องราวที่ผ่านมามาที่เกิดขึ้นกับคุณอะมาเรียนรู้ศึกษาปรับปรุงแก้ไข แล้วบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางแผนไว้ นี่ก็สมหวัง หรืออีกอย่างไพ่บอกว่าคู่ที่เหมาะสมกับคุณต้องเป็นผู้ใหญ่ กว่ากัน กว่าคุณหรือมีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่ต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ ก็จะดีก็จะสมหวัง หรือมีผู้ใหญ่แนะนำให้ หรืออยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลขห้าหมายเลขสามหมายเลขหก หมายเลขสี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งหมายเลขห้าสามหรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดีหรือไม่ก็เกิดปีชวดหรือไม่ก็เกิดราศีธนูหรือเกิดเดือนธันวาคมหรือไม่ก็เกิดปีเถาะหรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภหรือเกิดเดือนพฤษภาคมหรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดราศีเมษหรือเกิดเดือนเมษายน มีคนที่เขารักคุณหลงไหลหลงเสน่ห์คุณไม่เคยลบลืมคุณนะแต่เขายังทำอะไรไม่ได้ เขาต้องการแต่งงานกับคุณสร้างครอบครัวกับคุณแล้วอยู่ที่คุณ เลือกตัดสินใจเพราะคุณจะเฉลิมฉลองมีความสุขนะ สมหวัง แล้วเรามาดูว่า ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร เป็นอย่างไร การเดินทางทางจิตวิญญาณของคุณเริ่มต้นขึ้นแล้ว ความสุขความสำเร็จสมหวังนะจะเกิดขึ้นเริ่มต้นขึ้น เดินทางทางความรัก อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจใต้สำรับว่าอย่างไร สิ่งล่อใจคิดให้รอบคอบเกี่ยวกับสถานการณ์เนี้ย เหมือนหัวใจคุณความรักบอกให้คุณคิดให้รอบคอบ เรื่องความรัก ระวังสิ่งล่อใจ คิดตัดสินใจให้ดีๆ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ